ที่จะเป็น อย่ากังวล ไกล มีแต่เธอใน คำสัญญาได้
ขอให้มีคนนิยมชมชอบ ทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศข้าพเจ้าได้บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งแล้ว ขอถวายข้าวตอกดอกไม้ สาธุพันเต เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้หน่อย ยังพันเตเรจวระยังพันเตเรจวระเมมาราชาภุเมวาโสปทาอุรานังภุเมเตยริยสัจจังภิกเววนังนิโมตังยาปมังโหตุปัตตวายมาบวงสรวงบูชาถวายข้าวตอกดอกไม้เทวายังมันเตเรจวระเมมาโสนังเทวายังอุปัตตวารยพันเตปาโมกังสารตินังยังสัตวาเทยวาโสโหตุภุมมานังยังจากาโหตุโกนามะ ไทยที่แฟนนักแสดงสักการะบูชา โอมพระพิฆเนศเทวยังยกะโสนามะอันเตสาโนปัตวาภุมานังโหตุโกนามะอันเตสาโนเทวายังปันเตเตยวรเมวะ
อ้าว
อะไรอ่ะปังเหรอ หยิ่นวอร์อีกทีนึงกับการรอคอยที่ทุกคนรอคอยเวอร์ชันยาวแล้วของกลรักรุ่นพี่
ครับ
กลับได้กลับมาแล้วค่ะเป็นไงบ้าง อีกพูดอีกทีนึง
อ๋อ <chuckles> วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ
เออ
แล้วก็วันนี้ก็เป็นงาน อ๋อ ดีใจครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นงานบวงสรวง
เออ
ก็เป็น สัญลักษณ์ที่บอกว่ามันใกล้เข้ามาแล้วครับที่กลรักกำลังจะ
เออ
ไปสู่สายตาของทุกคนนะฮะ
อ่าเรามั่นใจไหมว่าเวอร์ชันนี้มันจะทำให้คนแบบ กลับมาหยิ่นวอร์อีกครั้งเออ
ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจแล้วก็คาดหวังว่าคนดูจะมีความสุข กับการที่ได้รอดูกลรักแล้วก็มีความสุขกับ ในแต่ละซีนที่เราตั้งใจทำนะฮะครับผม
คุณหญิงคุณมั่นใจไงนะแต่สีหน้าคุณไม่ค่อยมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจก็ผมว่านะอย่างน้อยก็แบบ สำหรับแฟนนิยายก็น่าจะชื่นชอบในตัวนี้มากพอสมควรเพราะว่าผมก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าได้อ่านบทไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันชอบมันมีมิติที่มันมากขึ้นแต่ละตัวมันมีเอกลักษณ์มันนอกจากแบบ
อืม
คืออย่างนิยายมันก็เป็นแค่หนังสือแล้วเปิดหน้าถัดไปมันก็ไปที่ไหนแล้วไม่รู้อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันมีการเชื่อมกันที่แบบเนียนมากขึ้นผมก็รู้สึกว่าเออมันดี
อ่า สำหรับเวอร์ชันนี้เองมันเป็นเวอร์ชันที่ลงลึกของเวอร์ชันกุดก่อนหน้านี้ใช่ไหม
โอ้
หรือว่ามีเพิ่มเข้ามาด้วย
น่าจะ คือน่าจะเป็น เวอร์ชันกุดแยกออกไปแล้วก็เป็นนิยายครับเป็นตัวนิยาย
อ๋อ
ไม่ได้ลงลึกในตัวเวอร์ชันกุดแต่ว่า
เวอร์ เวอร์ชันกุดคือไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วตอนนั้นเอาวันวางไว้ก่อน
ใช่
ไปรีอันนี้เป็นอีกหนึ่ง multiverse ครับผมเริ่มใหม่
เออ
เริ่มใหม่
เพราะฉะนั้นคุณอาจจะอยู่ multiverse 818
เฮ้ย
อันนี้อยู่
แล้วอันนี้อยู่ multiverse เท่าไหร่
2565
อ่า
2565
ปัจจุบัน
ก็
ใช่
โอเค
นั่นแหละก็จะเป็นการแบบเริ่มใหม่ตั้งแต่ ใช่อ่ะครับเริ่มใหม่
ใช่แต่ว่า ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวนิยายเพราะว่าด้วยความที่นิยายอ่ะเป็น มันนานมาแล้วมันเก่าแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ได้ทันยุคทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่ะฝากเชิญชวนซะหน่อยหนึ่งดูได้ที่ไหนอะไรยังไง
ครับผมก็นะอยากให้ติดตาม อะไรนะก็อยากให้ติดตามกลรักรุ่นพี่ไปด้วยนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่านักแสดงทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทกันแล้วก็แสดงกันลื่นไหลนะแล้วก็ทุ่มเทกันอย่างมากก็อยากให้คอยติดตามนะครับผมทาง VTV ครับ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนาะคุณก่อนหน้านี้ซื้อบ้านกันทั้งคู่เลยเป็นไงบ้าง
ครับผม
อันนี้คือซื้อนานหรือยังของ
ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อตอนไหนนะปีที่แล้วแล้วปะผมยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลยฮะ
คุณก่อน คือซื้อไว้แต่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่
ยัง built-in อยู่เลยครับยังไม่ได้เข้าไปอยู่แต่คาดว่าเร็วๆนี้ได้เข้าไปอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจในชีวิตแล้วกัน
อ่า อ่าอันนี้คือจุดประสงค์ที่เราซื้อคือเราอยากให้แบบ
ใช่ฮะ
คุณแม่คุณพ่อหรือไงคะ
ใช่ครับผมอยากให้แบบว่ามีที่บ้านแบบมีเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วกันพูดว่าอย่างงี้ก็อยากให้มีแบบที่อยู่ แบบ
อ่ะต่อต่อ
ใช่ก็แบบอยู่เป็นแบบของเราจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งความฝัน
ฉันคุยกับคนอยู่ เออ
ก็เดี๋ยวป๊าก็กลับมา
เอาเหรอ แล้วคุณพ่อมีแผนจะกลับเมื่อไหร่คะ
ผมก็หาคำตอบจากเขาไม่ได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าก็น่าจะกลับในปีนี้
เออ อ่า
คิดว่า
อ่าแสดง
ไม่รู้ว่ากลรักมากับเขามาอะไรจะมาก่อนกัน
เออ <laughs> แสดงว่าถ้าพร้อมแล้วก็คือเข้าไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวได้เลย
ใช่ครับผม
เอออันนี้หนักไหมคะราคา
ก็ถือว่าได้อยู่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ได้อยู่ จำนวนเป็นจำนวนจะเท่าไหร่ดีหลัก10 ล้าน มันต้องถึงอยู่แล้วล่ะเนาะ
เกือบแตะแบบรวมทุกอย่างอะไรเงี้ยเกือบแตะ
เออ เออ
ใช่แต่ก็นะผมถึงทำงานทุกวันขนาดนี้มันเป็นการ
อ่า
เรามีกำหนดที่จะเข้าไปอยู่เมื่อไหร่อะไรยังไงไหมเพราะตอนนี้ช่วง built-in อยู่
อันนี้ก็เดี๋ยวคุยกับช่างอีกทีแล้วกันนะ
มันบานปลายเหรอ
เออ
มันค่อยๆบานไปเรื่อยๆแล้ว
อ่ะทางด้านคุณวอบ้างยังไงคะเราก็ซื้อเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ซื้อที่กรุงเทพ
ใช่ครับซื้อที่กรุงเทพ
เออ ทำไมถึงซื้อที่นี่
ก็เพราะว่า คือช่วงเนี้ยคือพอเราทำงานเราแบบ เป็นฝั่งเป็นฝาแบบว่ามีงานทำแล้วเนี่ยก็ เออพูดถูกไหม
เป็นหลักเป็นแหล่ง
เป็นหลักเป็นแหล่ง
เป็นหลักเป็นแหล่งครับ แล้วคราวเนี้ยน้องผมมาเรียนจบพอดีแล้วเขาได้มาทำงานกรุงเทพแล้วคราวเนี้ยก็เป็นพี่น้องกันอยู่3คนในกรุงเทพหมดเลย
เออ อ่า
พ่อแม่ก็คิดถึงก็เลยมาหาแล้วมาหาบ่อยมากแล้วอยู่นานมากเราก็เลย
อ่า
คิดว่า ถ้าเกิดแบบว่าทุกคนมาอยู่เนี่ยเราน่าจะซื้อบ้าน
อืม
แบบเป็นหลักเป็นแหล่งให้พ่อแม่พี่น้องอะไรได้อยู่กันเพราะว่าตอนนี้คอนโดห้องหนึ่งก็คือแบบแออัดแบบว่ากินข้าวอะไรกัน
มันแน่นมันแน่น อืม
ห้องก็เลยซื้อไว้ว่าให้อยู่นี่เลยน้องจะได้ทำงานพี่จะได้ทำงานอยู่นี่แล้วก็พ่อแม่ก็จะได้มาอยู่นี่เลยไม่ต้องเดินทางไปไหนลำบากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาอยู่ถาวรเลยป่ะคะหรือว่าก็ยังบินไปมา
ตอนนี้ก็ยังบินไปมาแล้วมีแม่ที่มาอยู่ด้วยกับพี่น้องอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็เพิ่งมาทำงานก็เลยแบบน่าจะเหงาน่าจะอะไรก็มาอยู่ด้วย
เออ เออ อ่า แต่ของเราซื้อแล้วเขาอยู่แล้ว
ยังไม่เข้าอยู่ครับ
อ้าวอ้าว อ้าว
ซื้อตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยฮะ
อ่าค่ะ
ครับยังสร้างไม่เสร็จ
เอออยู่ใกล้กันไหม
ใช่ คน
เรารู้ป่ะเราว่าอยู่ที่ไหนบ้านเราตอนเนี้ย
เราซื้อตรงไหนวะซื้อ
เราซื้อที่ไหน
คน
บ้านไหนอะ
ไม่ไกลคนละฟากโลก
คนละฟากเลยครับ
คนละฟากโลกเลย
แต่มาเจอกันที่ทำงานอยู่ดีฮะ
ครับ
อ่ายังไงก็ต้องได้เจอกันสักวันหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เอออ่ะส่วนตัวเราเมื่อกี้เราถามเขาแล้วมูลค่าของบ้านเราสูงไหมฮะ
โหก็ สูงครับ
สูง
สูงนี่สูง
10 ล้านเหมือนกัน 10 ล้าน
เฮ้ยเอาเรื่องเออ
ครับผม แต่ว่าดูอ่ะดูครั้งแรกอ่ะ
อ่ะก็
ก็8นะ
เออ
แบบ ไปดูอีกที
ไปไปมามามันบวกไปเรื่อยๆ
9 ไปดูอีก
<laughs> เออ
ไม่คุณไปแสดงความแบบสนหน้าสนใจให้เขาไง
เออ
เออ
อันนั้นแบบว่ามันอยู่ในกำมือกูแล้ว
ไม่ตอนแรกให้แม่ไปดูเลยนะว่าชอบอันไหนชอบอันไหนก็เลือกเลยแล้วแม่ก็รอเราตอนนั้นเราทำงานอยู่ผ่านไป10วันไปดูอีก9
เออ เออ อ่ะ เออ นะตอนนี้
ถ้างั้นก็ แล้วก็ไม่ได้โซนที่เราชอบอ่ะเราชอบแบบบ้านตรงมุมตรงอะไรเราต้องเลือกสถานที่แบบ
อ่า ต้องมีบ่อปลาให้เราตกปลาได้ตรงนั้น
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอ้โหไม่ขนาดนั้น
ทำไมต้องมีคลอง
แล้วเป็นแบบบ้านที่เราชอบมากแล้วก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ตรงเนี้ย
อ่า
เราไม่เอาแล้ว
อ่า
แล้วคราวนี้บังเอิญเขาโทรมาอีกพอดีอีกประมาณไม่กี่อาทิตย์อ่ะ
อืม
ก็เลยเข้าไปแล้วก็แบบ ราคามันก็อัพสูงมากแต่เราก็อ่ะกัดใจเอาแล้ว
มันก็ถูกใจอะเนาะซื้อบ้านหลังเดียวเนาะยังไงมันก็ต้องเอาที่ดีที่สุดอะอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลยก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าคุณทั้งสองคนออกจากค่ายเดิม
ครับผม ครับ
ยูกี้เออด้วยมันด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงตัดสินใจออกจากค่ายเดิม
นานนานมากก็ตัดสินใจออกจากค่ายจริงๆมัน เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายครับว่าซึ่งความเห็นหรือว่าปรัชญาอะไรมันเปลี่ยนไปในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความเห็นพ้องต้องกันว่าเออเราออกไปในทางที่เราโอเคแล้วเขาก็จะโอเคด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
มันเกี่ยวกับนั่นแหละเป็นแนวคิดปรัชญาการทำงานเฉยๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ
อืม จริงๆเรามีได้คุยกันก่อนไหมก่อนที่จะตัดสินใจแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยมีได้คุยกับทางต้นสังกัดไหมว่า
คุย
มันมีปัญหาอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คุยครับก็คุยก็เรื่องปัญหาอะไรต่างๆอะไรแบบแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอ่ะคุณหยิ่นแล้วคุณทำยังไงบ้างคะคุณเหตุผลเดียวกับคุณวอไหมที่ออกมาเพราะอยากแบบ มาทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันครับก็อย่างที่บอกคือ ออกมาเพราะว่าแนวคิดมันคนละแบบแล้วแบบก่อนที่จะออกไม่ใช่แบบมาถึงอ่ะผมจะออกนะอะไรเงี้ยมันมีการคุยกันแล้วแต่เนื่องด้วยแบบว่าแต่ละฝ่ายก็มีความคิดที่อ่ะเขาไปทางซ้ายเราไปทางขวาเพราะฉะนั้นมันก็ถูกแล้วที่แบบเออแยกกันดีกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
จริงๆหลายหลายหลายคนก็มองว่าแบบเฮ้ยค่ายเขาเป็นแบบคนปั้นเราขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงวันนี้ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบ แบบ อ่ะพูดแบบไม่ดีคือเทเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่เชิงเทไม่ได้เทแล้วผมไม่ได้คาดหวังว่าการมาที่นี่จะได้
อืม
benefit หรือว่าอะไรเยอะกว่ามันเป็นเรื่องของแนวคิดแนวอะไรแล้วเราก็เห็นพ้องต้องกันทั้งสองฝ่ายด้วยครับ
อืม
ว่าเราจะต้องแบบว่าออกมา
อืม
ใช่มันไม่ได้มีความว่าเออ
อ่ะ
ไปเพราะว่าอะไรเพราะว่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เป็นการจบเป็นการเคลียร์กันด้วยเหตุผลเนาะ
ด้วยใช่ครับด้วยเหตุผลด้วย
ครับผม
เออ
ดี
เออสุดท้ายอะถ้าสมมติว่ามีโอกาสวันหนึ่งจะได้ร่วมงานกันอย่างเงี้ยมันสามารถไหม
แน่นอนผมว่าสามารถร่วมงานกันได้เพราะว่า ในค่ายเราก็ยังเหมือนเดิมเด็กอะไรเรา
อืมอืม
ใช่เราก็ยังสนิทก็เนี่ยนักแสดงที่ร่วมงานวันนี้ก็คุยเล่นกันปกติไม่มีอะไรแบบไม่คือถึงแม้คนละที่แต่ความเป็นผมว่าความเป็นเพื่อนความเป็นอะไรมันยังอยู่ตลอดแล้วก็ผม
คุยกันเหมือนเดิมเจอกันเรา
ความสัมพันธ์กับตัวเขาเองกับทางค่ายอะไรเงี้ยก็ยังคงคุยกันได้ปกติ
อ่า
ใช่
มันก็จะมีดราม่าหลายๆอย่างออกมาเนอะในช่วงนั้นที่เราออกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะชี้แจงอยากจะบอกอะไรไหมคนที่เขาไม่เข้าใจหรือแบบ มาโจมตีหรือมาว่าเราอะไรแบบ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาว่าอะไรละเพราะว่าเราไม่รู้ว่าก็ไม่รู้ว่าจะตอบในเวไหน
เออไม่รู้อันเนี้ย ไม่รู้ว่า อะไร
แต่ก็อ่ะก็เอาเป็นว่า ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงตรงกันว่าแบบเออมันคนละทางแล้วก็แบบจบกันด้วยดีเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่คุยกันแล้วของทั้งสองฝ่ายใช่
เออโอเคฝนตกโอเค
นั่นแหละ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลิศ
ตัดอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ร้องไห้ไงฟ้าฝนยังร้องไห้
ไม่นะ
อินเสิร์ตมองกล้องหน่อยลูก